สวัสดีครับผมชื่อต้อมครับอายุสามสิบห้าปี ป่วยเป็นโรคตับแข็งครับ มันปวดมันท้องมันแข็งเนี่ยกดไม่ลงครับผมถ่ายไม่ออกอะไรอย่างนี้ครับกินข้าวก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับแต่ก่อนนี้ก็ทำงานบริษัทอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่มีแรงที่ว่าจะลุกขึ้นจะอะไรแล้วทุกอย่างแล้วผมก็คิดว่าผมไม่รอดแล้วจะไปแล้วเอาไม่รอดแล้วเพราะว่าให้เครื่องช่วยหายใจให้อะไรหมดทุกอย่างแล้วครับผมท้อเลยครับช่วงนั้นครับ ถ้าจะไปแน่นอน
ชื่อจอยครับเป็นพ่อของต้อมปวีเนี่ยคนที่ป่วยเป็นโรคตับนี่แหละครับผมอายุหกสิบสี่ปีครับในหมู่บ้านเนี่ยตอนผมรับมาวันแรกเขาเขาถามผมว่ารับมาทำไมไม่มีใครว่าจะรอดเนาะคือไม่รอดหมอบอกหมอก็ส่ายหัวครับ ตับพังหมดหมอว่าโอ้หนักครับเลือดออกขนาดมันนอนอยู่ยังมารู้สึกแล้วเลือดไหลกระหมอนเนี่ยครับ พอดีผมไปดูโทรศัพท์น่ะอยู่เห็นในเฟซน่ะนี่แหละครับเบต้าลิฟนี่ครับแล้วผมก็สั่งมาสั่งมาสี่กล่องครับจะทดลองสั่งดูผมก็วัดดวงดูกินวันละสามเม็ดเช้ากลางวันเย็นทำยังไงมันก็จะตายแหละผมคิดอย่างนี้เนาะแล้วมันก็ทานข้าวได้เริ่มดีขึ้นแล้วระบบระบบขับถ่ายมันก็ดีขึ้นหมอครับคนที่เป็นโรคตับดีแท้ครับถ้าคนเป็นนิดเนี่ยหน่อยเนี่ยไม่คันไม่รุนแรงนะครับท้องป่องตัวดำเนี่ยทานตัวนี้ผมรับรองได้เลยครับยาตัวนี้ครับ แพงก็ต้องสู้เลยครับ <laughs> ก็อยากให้ชีวิตเขาดีขึ้นเนาะว่าแต่ลูกนะครับคือมันบอกมาฟังนี่มันก็ยังยังหันมาอีกนะครับเนี่ยคิดดูเนี่ยข้างเนี่ยกดไม่ลงครับมันยังยุบยังหายได้ครับ โอ้โหปาฏิหาริย์ครับตัวนี้ครับผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ